อ่า อ่าเดี๋ยวครูให้ดูสองรูปนะครับสองรูป แล้วให้นักเรียนถามครูนะในสองรูปนี้นักเรียนอยากจะถามอะไรเกี่ยวกับรูปนะ ไปอีกรูปหนึ่งอันนี้เป็นคนไทยแน่นอนแล้วใช่ไหม เออไม่ใช่ เป็นคนจนเปล่า อ่านักเรียนมาดู เพื่อนนี้ครูไม่อยากเอาหน้าเขามาออกนะแค่นี้ก็เป็นวิทยาทานพอแล้วนะครับ อ่า อันนี้บ่งบอก บ่งบอกอะไรสองรูปนี้ อ่า เอาครูถามนักเรียนไปแล้วอ่าให้นักเรียนถามบ้างในรูปนี้นักเรียนอยากจะรู้อะไรถามมาได้หมดเลย อ่ะ ทำไมเขาถึงรวยนะอ่ะคนนี้ครูให้ข้อมูลนิดนึงนะถ้านักเรียนไม่ถามชื่อครูจะบอกเลยแล้วกัน ให้ข้อมูลเขาชื่อ ปัญจากการะนะอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นเศรษฐีชาวอินเดียนะ อีกคนขอไม่เปิดเผยนามแล้วกันแต่บอกว่าเป็นลูกเศรษฐีอดีตนะอดีตนะเป็นลูกเศรษฐีโรงสีเมืองปทุมนะเพราะปทุมจะมีแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมอ่า ปัจจุบันก็คือ นะก็จากการใช้ชีวิตไม่รู้จักเก็บออมเที่ยวสำเร็จเทเมาครูไม่เปิดเผยชื่อนะแค่นำรูปเขามาเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่าง อ่ะอยากถามอะไรอีกเกี่ยวกับลูก เขาตายยัง ยังยังยังคนนี้ ยังอ่าคนที่ใส่เสื้อเหลืองเนี่ยเสื้อนี้ทำด้วย เออทำด้วยทองนะ เสื้อตัวนี้มูลค่ายี่สิบล้าน นะอ่าใช้คนทำใช้เวลาทำสองเดือนนะยี่สิบคนนะเสื้อตัวนี้อันนี้เป็นเศรษฐีชาวอินเดียอินเดียนะ อันนี้เพิ่งฉลองวันเกิดเขาเลยตัดชุดนี้อ่านะไปทำบุญที่วัดนะครับ อ่าอันนี้ให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างจนรวยนะครับดังนั้นเขารวยมาจากอะไรนะเขารวยมาจากการเก็บออมนะครับเขาก็ทำธุรกิจพื้นฐานชีวิตเขาเนี่ย ต่ำกว่าคนไทยที่อยู่ด้าน ขวามือนักเรียนนะครับ แต่ว่าเขาเก็บออมแล้วก็ทำธุรกิจนะเก็บเก็บออมเงินมาตลอด ปัจจุบันนี้ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับขนส่ง ถ้านักเรียนอยากจะรู้ขนส่งเนี่ยเขาเรียกอะไรในปัจจุบันเขาเรียกว่าโลจิสติกนะ ถ้านักเรียนได้ยินคำว่าระบบโลจิสติกเนี่ยอันนี้ก็คือ ระบบขนส่งนะครับอ่านี่ให้ดูไปแล้วอ่าต่อไป อันนี้รู้จากความแตกต่างระหว่างจนรวยแล้วนะดูการแต่งตัว อ่าการดูมีราศีอะไรเงี้ยนักเรียนอยากจะเป็นคนจนหรือคนรวย อ่า อันนี้ให้ดูอีกรูปหนึ่งนะอีกรูปหนึ่งอันนี้รูปที่เขาไปทำบุญที่วัดเห็นไหม อ่าต้องมีบริการ นะ ต้องมีบริการ เดี๋ยวครูจะให้ดู คลิปวิดีโอแล้วกันนะครับวิดีโอ อ่ะมันจะมี เอาครูให้ดูอันนี้ละกันนักเรียนเคยผ่านบ่อยแล้วแหละเห็นบ่อยเห็นบ่อย อ่าอันนี้ อันนี้เห็นบ่อยนะอันนี้ดูเป็น เห็นไหม เริ่มหล่อขึ้นแล้ว อันนี้ ทำใครวะเนี่ย อ่าอันนี้อันนี้เกิดจากการเก็บออมและขยันด้วย ต่อไปสิ่งที่อยากให้นักเรียนดูนะ นักเรียนดูเรื่องนี้เดี๋ยวครูจะถามตอนท้ายนะครับ เอาเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ จริงๆมันมีหนังสั้นนะมันยาวนิดนึงครูก็เลยเอาอันนี้ให้นักเรียนดูแล้วกัน เคยดูไหม เสียงเบาไปไหม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ ห้า นาทีที่เมืองตรังค่ะ หลายครัวเรือน เริ่มหันให้ความสนใจเกี่ยวกับการทำบัญชีรายรับรายจ่าย เนื่องจากได้เห็นถึงผลดีของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายและยังสามารถคำนวณค่าใช้จ่ายล่วงหน้าได้อีกด้วย วันนี้ก็จะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ เราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะว่า
การทำบัญชีรายจ่ายในครัวเรือนจะมีประโยชน์ในหลากหลายแง่มุมที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน ของแต่ละครอบครัว ซึ่งจะมีขั้นตอนง่ายๆไม่มีความยุ่งยาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้มีมากมายเหลือขนาด ขั้นตอนง่ายๆมีดังนี้ หนึ่ง เตรียมสมุดเพื่อทำการบันทึกหนึ่งเล่ม แบ่งช่องตารางออกเป็นช่องย่อยๆอีกประมาณห้าช่องรายการ เช่น
นักเรียนก็สามารถทำได้นะ
ที่ รายรับ
อย่างเงี้ย
รายจ่าย สาเหตุที่ต้องใช้จ่าย และสรุปยอดในแต่ละวัน การทำบันทึกโดยการลงวันที่ในแต่ละวัน ว่ารายรับมาจากแหล่งใด และราย จ่ายและอะไรบ้าง ซึ่งสามารถทำให้รู้ว่า รายได้มาจากแหล่งใด และค่าใช้จ่าย หมดไปกับอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้เมื่อได้ทราบแล้ว ทุกคนในครอบครัวจะต้องมาปรึกษาร่วมกัน ว่าต้องประหยัดตรงส่วนใดบ้าง เพื่อจะทำให้ครอบครัวมีเงินเหลือเก็บ ซึ่งจะเป็นการนิสัยการออมที่ดีให้เกิดขึ้นในครอบครัวอีกด้วย หลายหน่วยงานได้ให้ความสำคัญและเล็งเห็นถึงประโยชน์ของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือน เพื่อต้องการให้ประชาชนรู้จักการอดออมเพื่ออนาคต รู้จักการประหยัด เข้ากับหลักเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระราชดำริเรื่อยมา ประชาชนของพระองค์มีความเป็นอยู่ดี รู้จักการประหยัดอดออม การทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือน นอกจากจะเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักการคิดคำนวณรายได้ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในครอบครัวแล้ว ยังทำให้ผู้ที่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายได้ทราบค่าใช้จ่ายคร่าวๆที่จะเกิดขึ้นในแต่ละเดือน และสามารถเอาข้อมูลที่ได้จากการจดบันทึกไปใช้เป็นประโยชน์ ปรับปรุงค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนและในเดือนต่อๆไปได้ ซึ่งจะสามารถช่วยได้มากเกินคาดทีเดียว
อันนี้คือแบบฟอร์มนะ เดี๋ยวนักเรียนดูคร่าวๆเดี๋ยวเรานักเรียนไปปรับปรับใช้กับตัวเองว่านักเรียนจะทำยังไงนะ เรามีรายจ่ายอะไรบ้างตอนนี้รายรับเราอาจจะน้อยใช่ไหม แต่ละวันเรารับจากใครจากพ่อแม่หรือย่าหรือปู่วันละเท่าไหร่เราจ่ายไปเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่อันนี้เราต้องมาเริ่มทำนะครับ
การทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือนไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะคุณผู้ชม
อันนี้คือให้ดูคร่าวๆ
คุณผู้ชมก็ลองทำดูได้นะคะ เผื่อว่าจะได้มีเงินเหลือเก็บและร่ำรวยไปตามๆกัน พรุ่งนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีๆที่ไหนต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อันนี้นะอันนี้ดูคร่าวๆนะครับ จะมีอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องสั้นแต่ว่าเดี๋ยวเวลาจะไม่พอนะครับเวลาอีกแปดนาทีอันนี้เป็นเรื่องสั้นนะเกี่ยวกับนักเรียนโดยตรงเลยเกี่ยวกับการออมแต่ว่าเดี๋ยวครูจะพูดให้ฟังแล้วกันนะครับ อ่ะก่อนอื่น ดูคลิปเมื่อกี้ได้ประโยชน์ไหม เออเขาเขาพูดถึงเรื่องอะไร เออการออม รายรับรายจ่ายเราเห็นแบบฟอร์มเขาไหมอ่าเห็นนะครับ เดี๋ยวครูจะให้เราทำบ้างนะ เดี๋ยวครูจะมีใบงานให้นักเรียนออกแบบนะครับเอาก่อนอื่นเรามาพูดถึงเป้าหมายการออมก่อนเป้าหมายการออมของแต่ละคนมันแตกต่างกันอย่างนักเรียนบางคนเนี่ยอาจจะมีเป้าหมายระยะสั้นนะอย่างเช่นอ่ะเดือนเดือนหน้าเนี่ยเราจะไปเที่ยววันนี้เราก็เริ่มออมแล้วอันนี้เขาเรียกเป้าหมายระยะสั้น อาจจะไปเที่ยวจะซื้อจักรยานจักรยานราคาก็ไม่ไม่ไม่แพงมากใช่ไหมเราก็เริ่มต้นออมแต่ถ้าระยะยาวระยะยาวนะอย่างเช่น ออมเพื่อ ซื้อบ้านซื้อรถ แต่งงาน เพื่อการศึกษานะแล้วแต่คนบางคนเนี่ย ตั้งเป้าอาจจะสูงกว่านี้อีกอาจจะศึกษานู่นจบ ปริญญาเอกด็อกเตอร์ใช่ไหมดังนั้น ระยะเวลาการเก็บออมหรือจำนวนเงินก็ต้องเพิ่มมากด้วยเวลานักเรียนทำบัญชีนะครูแนะนำนิดนึงนะเวลานักเรียนทำบัญชีตอนนี้ค่าเงินมัน เอาน้ำขวดละเท่าไหร่ตอนนี้ เจ็ดบาทอีกสิบปีน้ำจะขวดเท่าไหร่ อาจจะไม่ถึงสิบห้าก็ได้อาจจะประมาณสักสิบบาทอย่างเงี้ยนะนักเรียนก็คิดไว้ด้วยคิดเผื่อด้วยว่าค่าครองชีพมันต้องสูงขึ้นเวลานักเรียนจะ ทำบัญชีการออมบัญชีรายรับรายจ่าย รายเดือนนะแต่ละเดือนอ่ะก่อนอื่นนักเรียนเปิดหนังสือไปเลยหน้าหนึ่งร้อยสิบสามในหนังสือ อ่าการเรียนของศึกษานะ อาจจะมีรูปแบบ การจัดทำบัญชีนะบัญชีการออมบัญชีการออมในอนาคต อาจจะเดี๋ยวครูให้นักเรียนปรับมาใช้กับตัวเองตัวนักเรียนเองนะ อ่าแล้วก็บัญชีรายรับรายจ่ายในแต่ละเดือนนะอันนี้เป็นของเราเอง ไม่ใช่แบบประเภทครัวเรือนอย่างที่ตัวอย่างเขาเขาเขามีให้เห็นนะนะอันนี้ให้นักเรียนปรับจากที่ครัวเรือนนะเป็นของเราเองรายรับรายจ่ายอย่างเช่น นักเรียนได้รับจากแม่วันเท่าไหร่นะอ้าวสมมติ อ้าวหกสิบอ้าวสมมติหกสิบใช่ไหม วันละหกสิบนักเรียนคูณไปนักเรียนมาโรงเรียนวันกี่วัน แล้วก็นักเรียนก็ใส่ยอด ว่าเท่าไหร่อย่างเช่นห้าสิบสมมติหกสิบคูณสามสิบ ก็ได้พันแปดร้อยนะอันนี้คือรายรับ อ่ะเดี๋ยวครูแจกใบงานก่อนนะนักเรียนจะได้เห็นและนักเรียนได้ออกแบบได้ ออกแบบตามจริงอนาคตอยาก ทำบัญชีออมประมาณไหนใส่ปีพศด้วยนะครับอย่างเช่นว่า อีกสิบ อีกสิบปีแต่งงานดังนั้นจากนี้นับไปพศอะไรมันจะมีอยู่นะว่า นักเรียนดูหน้านี้ เห็นหรือยังกำหนดเป้าหมายการออมเพื่ออนาคต นะ อะไรครบยังเลย เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะนำเสนอ ดังนั้น วางแผน อย่าง อย่างที่เราอยากจะเป็นนะอย่างเช่นว่าเออเราอยากจะอีกหนึ่งเดือนต่อไปเนี่ยหรือปีหน้าเนี่ยเราอยากได้อะไรต้องวางแผนแล้ว ระยะสั้นระยะยาว อ่าเป้าหมายในอนาคตสูงสุด ครูคิดว่า ช่วยชีวิตนักเรียนเนี่ยมันต้องเป้าหมายวางแผนที่จะซื้อหรืออยากได้อะไรเนี่ยมันเกินสิบสามอย่างอยู่แล้วนะ มันเกินสิบสามอย่างอยู่แล้วดังนั้นเนี่ย ควรจะเขียนเต็มนะครับนักเรียนวางแผนดีๆส่วนบัญชีรายรับรายจ่ายข้างหลังเนี่ย บางคนบอกหนูไม่มีรายได้อะไรเลยมีแค่รายได้จากพ่อแม่ แต่บางคนนะบางคน